ล้างมือบ่อยๆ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 
สวัสดีค่ะ ดิฉันในนามโครงการหนึ่งตำบลหนึ่งมหาวิทยาลัย ตำบลคลองกระแชง จังหวัดเพชรบุรีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำการป้องกันโควิด สิบเก้า กันง่ายๆด้วยตัวเองค่ะ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ท่าที่หนึ่งฝ่ามือมาถูกัน
ล้างมือบ่อยๆ
ท่าที่สองฝ่ามือถูหลังมือ
ล้างมือบ่อยๆล้างมือบ่อยๆ
ท่าที่สามฝ่ามือถูฝ่ามือ ท่าที่สี่เอาหลังนิ้วถูฝ่ามือ
ต้องล้างมืออยากจะรู้อยากจะรู้
ท่าที่ห้าถูนิ้วหัวแม่มือ
ยังไงจะเป็นยังไงเธอเราไม่ล้างมือ
ท่าที่หกปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ
ล้างแบบไหนดีถึงจะถูก
ท่าที่เจ็ดถูวนรอบข้อมือ
ไม่ยากเลยจริงๆเจ็ดข้อนี้เริ่มที่ข้อที่หนึ่งเอาฝ่ามือมาถูกัน ข้อที่สองนั้นต้องเอาฝ่ามือถูหลังมือ ข้อที่สามต้องเอาฝ่ามือถูฝ่ามือ ข้อที่สี่ต้องเอาหลังนิ้วมือถูฝ่ามือ แล้วก็ข้อที่ห้าต้องถูนิ้วหัวแม่มือ ข้อที่หกเอาปลายนิ้วถูขวางฝ่ามือ และข้อที่เจ็ดถูวนรอบรอบข้อมือ ทำประจำก็จะดีดีดี
และสุดท้ายนี้นะคะ ขอเชิญชวนทุกคนชาวตำบลคลองกระแชง และในพื้นที่ใกล้เคียงจังหวัดเพชรบุรี มาร่วมมือร่วมใจกันฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า กันเถอะค่ะ